สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับ Tablet รุ่นใหม่ล่าสุดจากทางแบรนด์ Alldocube นะครับ วันนี้อยู่กับ Alldocube iplay ห้าสิบ mini Pro นั่นเองนะครับ ใครที่กำลังมองหา Tablet ที่เครื่องไม่ใหญ่มาก น้ำหนักเบา สเปคแรง แต่ราคาเบาๆ อะไรแบบนี้นะ ผมว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะครับ จุดเด่นคือ ซี พี ยู นั่นเองนะครับ ที่ราคานี้นะผมว่าได้ ซี พี ยู เป็นตัว จี เก้าเก้า เนี่ย โอ้โหต้องบอกว่าคุ้มค่าเลยนะ คือบางรุ่นบางแบรนด์เนี่ยจะให้พวก Unisoc ที หกศูนย์หก บ้าง ที หกหนึ่งศูนย์ บ้าง ต้องบอกว่าพวกนั้นเนี่ยเป็นแค่ระดับพอเล่นได้นะ แต่ว่าตัวนี้ได้เป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าเก้า เลย แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอของเขานะครับ ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี InCell นะครับ นั่นก็คือการเอาหน้าจอทัชสกรีนนะครับ และหน้าจอการแสดงภาพเนี่ยรวมเป็นแผ่นหนึ่งเดียวกันนะครับทำให้ภาพเนี่ยมีความคมชัดและทัชได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับอ่ะและถ้าหากว่าใครยังไม่รู้จักกับ Alldocube iplay ห้าสิบ mini Pro นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ได้รับชมกันแล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงผมก็ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดติดตามและกด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยละกันนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยจะยิ่งดีไปกันใหญ่เลย ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวมารับชมรีวิวกันได้เลยครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูกันที่เรื่องของราคากันก่อนก็แล้วกันสำหรับรุ่นนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน บาท หรือว่า ห้าพัน บวกลบนิดหน่อยนะครับ ราคาก็อาจจะแล้วแต่ในช่วงระยะเวลาและโปรโมชั่นนั่นเองนะครับ เรามาดูกันที่น้ำหนักของตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ เผื่อว่าใครจะไปซื้อฝากลูกหลานอะไรแบบนี้เนาะผมว่ารุ่นนี้เหมาะเจาะเลยนะครับ น้ำหนักของตัวเครื่องเนี่ยอยู่เพียงแค่ สามร้อยหก กรัมเท่านั้นเองนะครับ ต้องบอกว่าเป็นขนาดที่เบามากเลยนะส่วนในเรื่องของความหนาความบางเนี่ยดีไซน์ออกมาได้บางเฉียบเลยนะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า มิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ส่วนการดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับก็ต้องบอกว่าเหมือนกันคล้ายๆกันกับรุ่นก่อนๆหน้านี้เลยนะครับ สีที่ผมได้มาเนี่ยจะเป็นสี grey นะครับ ขอบของตัวเครื่องเนี่ยจะดีไซน์เป็นแบบขอบตัดนะครับ บริเวณมุมทั้งสี่เนี่ยก็จะมีความโค้งอยู่นะอ่าต้องบอกว่าการดีไซน์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวยตามเรทราคานั่นแหละ อาจจะไม่ได้บอกว่าดูพรีเมียมอะไรมากมาย ในส่วนของด้านหลังก็จะมีกล้องมาให้ใช้งานหนึ่งตัวนะครับ ด้านล่างก็จะมีตัวหนังสือ Alldocube นะฮะ โอเค การดีไซน์มันก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่เรื่องของหน้าจอกันบ้างนะครับ ทุกคนถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยแหละ ภายในของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับจอ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะครับ ซึ่งก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี InCell นั่นเองนะครับ เทคโนโลยี InCell คืออะไรหลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ นั่นก็คือการเอาหน้าจอทัชสกรีนและจอแสดงภาพเนี่ยทั้งสองอย่างนี้นะครับรวมเป็นแผ่นหนึ่งเดียวกันนั่นเองนะครับทำให้หน้าจอเนี่ยมันมีความคมชัดมากยิ่งขึ้น และทัชสกรีนเนี่ยได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ส่วนขนาดของหน้าจอนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับจอ แป ดจุดสี่ นิ้วนะครับ ซึ่งก็มาพร้อมกับความละเอียด Full เอช ดี นั่นเองนะครับ ส่วนความหนาแน่นของพิกเซลจอเนี่ยให้มาที่ สองร้อยแปดสิบสาม พี พี ไอ นะครับ รุ่นนี้สามารถดู Netflix ได้ที่ความละเอียด แอล สาม นะครับ ส่วนอัตรา refresh rate ของหน้าจอเนี่ยเป็นระดับเริ่มต้นนะครับ นั่นก็คือจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ การใช้งานพื้นฐานทั่วๆไปที่จำเป็นอย่างเช่นการแบ่งหน้าจอเนี่ยรองรับได้หรือเปล่า ก็รองรับได้นะครับ แบ่งเป็น สอง ส่วนด้านบนด้านล่างอะไรแบบนี้เนาะ และรุ่นนี้นะครับเรายังสามารถใช้งานในส่วนของปากกาได้ด้วยนะครับ หน้าจอของเขาเนี่ยรองรับการขีดเขียนด้วยปากกาได้ แต่ว่าปากกาเนี่ยจะต้องเป็นปากกา stylus เท่านั้นนะครับ ก็สามารถวาดเขียนจดนั่นจดนี่วาดรูปอะไรแบบนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกันนะครับ และที่ผมชอบมากๆนะก็คือว่าเราสามารถที่จะสร้าง widget ได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นแอปไหนที่เราใช้งานบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นพวกแอปพยากรณ์อากาศเนี่ย เออ เราสามารถที่จะสร้าง widget ขึ้นมาได้ แล้วมันจะมีขนาดต่างๆเนี่ยมาให้เราเลือกใช้งานค่อนข้างเยอะ หรือจะเป็นการสร้าง widget ของ Netflix ก็ได้นะ เผื่อว่ามีหนังใหม่ขึ้นมาอัปเดตอะไรแบบเนี้ย เราก็ไม่ต้องกดเข้าไปดูในแอปนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนบนหน้า widget ได้เลย และนอกจากนี้นะครับ ตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังรองรับ โอ ที จี ได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็เลยสามารถใช้งานในส่วนของ feeling เดียวกันกับพวกโน้ตบุ๊กได้นั่นเองนะครับ สาย โอ ที จี เนี่ยเราก็อาจจะเอาไปเชื่อมต่อกับพวกเมาส์ไร้สายได้ หรือว่าจะเป็นแบบมีสายก็ใช้งานได้นะ แล้วก็เอาไปเชื่อมต่อกับพวกคีย์บอร์ดไร้สายนะครับอ่าแบบที่ทุกคนเห็นเลยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ใช้งานแบบ feeling เดียวกันกับพวกโน้ตบุ๊กได้เลยนะครับ หรือว่าพวก พี ซี คอมตั้งโต๊ะอะไรแบบนี้เนาะ แต่ก็มีข้อจำกัดอยู่บางอย่างเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือว่าตัวแป้นคีย์บอร์ดเนี่ยถ้าเอามาเชื่อมต่อกับพวก Tablet พวกนี้นะ มันจะไม่รองรับภาษาไทยนะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่าตัวหนังสือทำไมมันมองไม่ชัดเลยนะครับ ตัวบางมาก รุ่นนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าเราสามารถที่จะเพิ่มความหนาตัวหนังสือได้นะครับ ซึ่งผมก็เพิ่มไปเหมือนกันนะ รู้สึกได้เลยว่ามันมองชัดถนัดตามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้ Tablet เครื่องนี้นะในการปล่อย hotspot ได้ด้วยนะครับ คือบางรุ่นเนี่ยไม่สามารถปล่อยได้นะ แต่ว่ารุ่นนี้สามารถแชร์ Wi-Fi อะไรแบบนี้ไปให้เครื่องอื่นๆ สามารถทำได้ครับ ทีนี้เรามาดูกันที่เคสที่เขาแถมมาให้กันหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าถ้าทุกคนสั่งซื้อเนี่ยเคสเขาจะแถมเป็นแบบไหนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยได้มาสองแบบนะครับ นี่เลยนะฮะสองแบบ เอาเรามาดูกันที่แบบแรกกันก่อน แบบแรกเนี่ยมันจะเป็นงาน ที พี ยู นะครับ แบบนี้เลย คือด้านหลังเนี่ยเราสามารถที่จะแกะออกมาเพื่อตั้งได้ด้วยนะครับ บริเวณมุมทั้งสี่มุมเนี่ยสังเกตได้เลยว่ามันจะมีความหนาเป็นพิเศษนะครับ ก็เวลาที่ตกกระแทกอะไรแบบเนี้ยมันจะช่วยกันในเรื่องของรับแรงกระแทกได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไอ้ด้านหลังเนี่ยเราสามารถที่จะแกะออกมาเพื่อเป็นแบบว่า ขาตั้งนะครับเอาไว้ดูหนังฟังเพลงอะไรแบบนี้ได้นะตั้งแบบนี้เลยนะครับแบบที่สองมาดูกันหน่อยทุกคนแบบที่สองเนี่ยจะเป็นเคส cover นะครับมีฝาเปิดปิดได้นะครับซึ่งฝาเปิดปิดตัวนี้เราก็สามารถที่จะพับเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วก็สามารถที่จะตั้งได้เหมือนกันนะครับนี่ดูหนังฟังเพลงอะไรก็ว่าไปก็แล้วแต่ความถนัดนะทุกคนก็ดูในรีวิวได้เลยนะครับว่าชอบแบบไหนพูดข้อดีมาเยอะแล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันที่ข้อเสียของรุ่นนี้กันบ้างนะครับอย่างแรกเลยก็คือการโคลนแอปนั่นเองนะครับคือตัวเครื่องเนี่ยไม่รองรับการโคลนแอปได้นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่มีสอง Facebook สอง ไลน์ อะไรแบบนี้มันอาจจะไม่รองรับนะครับส่วนในเรื่องของระบบ Security นะครับรุ่นนี้จะไม่รองรับการปลดล็อกด้วยใบหน้านะมันจะรองรับการปลดล็อกด้วยการวาดหรือว่าเป็นการใส่รหัสอะไรแบบนี้นะฮะทีนี้เรามาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับทุกคนถือว่าเป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ซี พี ยู เนี่ยเลือกใช้ชิปเซตเป็นของ MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับซึ่งชิปเซตตัวนี้ขนาดอยู่ที่ หก นาโนเมตรเท่านั้นเองนะครับการทำงานของ ซี พี ยู จะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นะครับประกอบไปด้วย Cortex เอ เจ็ดสิบหก เนี่ยสองหัวนะครับซึ่ง Clock Speed สูงสุดวิ่งอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์นะครับและอีก หก หัวเนี่ยจะเป็นตัว Cortex เอ ห้าสิบห้า ทั้ง หก หัวเลย Clock Speed อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยมาพร้อมกับ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง นะครับมาดูกันที่เรื่องของการเล่นเกมกันหน่อยนะครับทุกคนดูซิว่าการเล่นเกมเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างซึ่งผม test มาให้ดูเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สาม เกมด้วยกันนะครับเกมแรกเรามาดูกันที่เกม พับจี กันก่อนนะครับกราฟิกตัวนี้อยู่ที่ เอช ดี นะครับ เอช ดี อาร์ เอช ดี เนี่ยตัวเครื่องมันยังไม่รองรับนะในส่วนของ frame rate เนี่ยอยู่ที่ขั้นสูงนะครับซึ่งจากการที่ลองเล่นมาเนี่ยเกม พับจี อยู่ในระดับพอเล่นได้นะครับความลื่นไหลเนี่ยผมให้ เจ็ด คะแนนแล้วกันนะครับจากเต็ม สิบ นะ feeling การ touch ผมว่าก็ทำได้ดีตาม rate ราคานะครับที่ประทับใจก็คือพอตัวเครื่องมันมีขนาดที่พอดีไม่ใหญ่จนเกินไปเนี่ยมันก็บังคับได้ง่ายนะครับ touch ตรงจุดมือไม่ลั่นด้วยนะครับเวลาที่วิ่งทางตรงเนี่ยภาพดูลื่นไหลดีนะครับแต่ถ้าเผื่อว่าเดินแล้วบังคับทิศทางไปทางซ้ายบ้างขวาบ้างอะไรแบบนี้ภาพอาจจะไม่ได้ดู smooth มากนักนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครอยากจะเล่นได้ลื่นกว่านี้นะผมแนะนำว่าปรับกราฟิกเป็นแบบสมดุลจะเหมาะมากกว่านะครับเกมที่สองจะเป็นเกม Free Fire นะครับกราฟิกอยู่ที่ระดับสูงนะครับคมชัดระดับสูงอยู่ที่ขั้นสูงนะ Shadow เป็นแบบเปิด frame rate สูงอยู่ที่ขั้นสูงนะครับอันนี้ก็เล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอนะผมว่าการปรับกราฟิกสุดแบบนี้ก็ยังอยู่ในระดับพอเล่นได้นะครับไม่ได้ลื่นปื๊ดซะทีเดียวนะถ้าเทียบคะแนนความลื่นเนี่ยเต็มสิบผมให้ที่เจ็ดก็แล้วกัน feeling การ touch ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับตาม rate ราคานั่นแหละภาพกราฟิกสวยนะเพราะว่าเราปรับสุดนั่นเองนะครับแต่ว่าเวลาวิ่งทางตรงอะไรแบบเนี้ยภาพอาจจะดูลื่นไหลพอประมาณนะครับไม่ได้แบบว่าลื่นปื๊ดซะทีเดียวนะแล้วก็การ pan ซ้าย pan ขวาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลื่นนะมีอาการสะดุดบ้างเล็กน้อยนะครับสำหรับเกม Free Fire อาจจะเหมาะกับการปรับกราฟิกแบบกลางๆมากกว่า เกมที่สามเนี่ยจะเป็นเกม อาร์ โอ วี นะ ภาพ เอช ดี อยู่ที่สูงมากนะครับ การแสดงผลอยู่ที่ระดับสูง Particle อยู่ที่สูงมาก ตั้งค่าสนามรบอยู่ที่ระดับสูงนะครับ เล่นแบบไม่ได้บันทึกหน้าจอนะสำหรับเกม อาร์ โอ วี เนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นได้ลื่นมากๆเลยนะครับ เกม อาร์ โอ วี เนี่ยสบายๆเลยทุกคน โดยที่ช่วง fight เล็กๆนะครับ frame rate เนี่ยแทบจะไม่ร่วงเลยนะ อยู่ที่ หกสิบ ตลอดเวลาเลยนะครับ แต่ถ้าบอกว่าเป็น fight ใหญ่ๆ frame rate เนี่ยอาจจะร่วงลงมาเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ feeling การ touch ก็ทำได้ดีตาม rate ราคานั่นแหละนะ touch ง่ายไม่หน่วงนะครับ ไม่มีอาการลั่นแต่อย่างใด ซึ่งเกม อาร์ โอ วี เนี่ยผมให้คะแนนเต็ม สิบ นะ เอาไปเลย แปดจุดห้า ครับ เรามาดูกันที่เรื่องของ แรมกับ ROM กันบ้างนะครับทุกคนสำหรับรุ่นนี้มาพร้อมกับ แรม แปด กิกนะครับ สามารถขยายแรมเพิ่มเติมสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ แปด กิกนะ เท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมสูงสุดอยู่ที่ สิบหก กิกเลย ROM เนี่ยให้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะครับ ต้องบอกว่าให้มาเยอะเลยนะ ถึงแม้ว่าตัวเครื่องจะเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าความจุเนี่ยให้มาเยอะเลยนะครับ และข้อดีของ ROM ก็คือเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อีกด้วยนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นแบรนด์อื่นๆนะ จะได้พวก อี เอ็ม เอ็ม ซี เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อีกต่างหากนะครับ ถ้าพื้นที่การใช้งานไม่เพียงพอเนี่ยคุณสามารถซื้อ micro เอส ดี card มาใส่เพิ่มเติมทีหลังได้นะครับ ซึ่งรุ่นนี้รองรับสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลยครับ มาถึงเรื่องของกล้องถ่ายรูปกันแล้วนะครับทุกคนนะเรามาดูกันที่กล้องหน้ากันก่อนนะครับสำหรับกล้องหน้าเนี่ยให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ส่วนกล้องหลังเนี่ยมีไว้ใช้งาน หนึ่ง ตัวนะครับ ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซลนะครับ เฮ้ยผมว่ารุ่นนี้การถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยมันทำได้ดีเกินคาดไปเยอะเลยนะครับ ผมว่ามันถ่ายได้ดีกับพวกมือถือใน rate ราคา ห้าหก พันได้เลยนะ การถ่ายรูปด้วยกล้องหลังเนี่ยผมว่ารุ่นนี้ถ่ายได้ดีมากเลยครับ คือมันถ่ายได้สวยเหมือนพวกมือถือเลยนะ สีสันสว่างสดใสดีมากๆนะครับ ถ่ายชัดทั้งในห้องรีวิวและด้านนอกเลยแหละ ใครที่บอกว่า Tablet ถ่ายรูปแล้วมืดเนี่ยอาจจะต้องเว้นรุ่นนี้ไว้แล้วนะ มาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้างนะครับทีนี้สำหรับกล้องหน้าเนี่ยโดยความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่าถ่ายได้ดีไม่แพ้กล้องหลังเลยอาจจะถ่ายได้แค่โหมดเดียวนะก็คือโหมดรูปภาพหรือว่าโหมดปกตินั่นแหละนะครับสีสันความสว่างเนี่ยสดใสดีเลยทีเดียวนะครับสีสันค่อนข้างเหมือนจริงด้วยนะไม่เพี้ยนด้วย ส่วนในเรื่องของงานวิดีโอนะครับผมว่ารุ่นนี้ถ่ายได้ดีเกินคาดไปเยอะเลยทุกคนและยังสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดอยู่ที่ สอง เค สามสิบ frame rate เลยนะสีสันวิดีโอสว่างสดใสดีมากและถ่ายย้อนแสงได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับอันเนี้ยผมมาดูไฟล์ทีหลังเนี่ยต้องบอกว่างงมากเลยนะคือไม่คิดว่า Tablet มันจะถ่ายได้ดีขนาดนี้นะครับและนอกจากนี้นะ สอง เค สามสิบ frame rate ของรุ่นเนี้ยยังมีกันสั่น อี ไอ เอส มาให้ใช้งานด้วยนะครับแต่ก็ต้องบอกตามตรงนะว่ามันก็ยังคงมีอาการสั่นอยู่บ้างเล็กน้อยเหมือนกันส่วนเสียงไมค์เนี่ยต้องบอกว่าชัดมากเลยทุกคน
Test วิดีโอกล้องหลังนะครับ ที่อัดอยู่เนี่ยจะเป็นความละเอียด สอง เค เลยนะ ถ่ายย้อนแสงด้วยนะครับ เฮ้ยแปลกใจเหมือนกันนะไม่มืดนะถ่ายย้อนแสงเนี่ย คือในฟังก์ชันวิดีโอเนี่ยสามารถที่จะเปิดกันสั่น อี ไอ เอส ได้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวมาลอง test กันนะ ว่ามันจะมีอาการสั่นหรือเปล่า อย่าไปคาดหวังเยอะนะครับ เพราะโดยส่วนมากแล้วเนี่ย Tablet มันจะไม่ค่อยเก่งในเรื่องของงานกล้องและงานวิดีโออยู่แล้วนะครับ เท่าที่ดูตอนนี้ก็มีอาการสั่นเล็กน้อยนะ แต่เดี๋ยวมาดูไฟล์จริงอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันว่ามันจะสั่นหรือเปล่านะครับ แต่วิดีโอเนี่ย เท่าที่ดูตอนนี้ค่อนข้างสว่างนะ อันนี้ย้อนแสงนะครับ คือถ่ายย้อนแสงได้ดีมากทุกคน
สำหรับวิดีโอกล้องหน้าเนี่ยอาจได้สูงสุดนะครับจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะอ้าวสีสันวิดีโอเนี่ยต้องบอกว่าไม่มืดนะครับใครบอกว่า Tablet เนี่ยมันถ่ายวิดีโอไม่ได้อาจจะต้องบอกว่ามองใหม่นะคือรุ่นเนี้ยถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ก็ยังสามารถเปิดกันสั่น อี ไอ เอส มาได้ด้วยนะเออต้องบอกว่ารุ่นนี้ในเรื่องของงานวิดีโอเขาค่อนข้างดีนะครับและที่ประทับใจเลยก็คือในเรื่องของเสียงไมค์ของวิดีโอกล้องหน้านี่แหละคือเสียงดังฟังชัดมากเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองชมคลิปกันดีกว่าครับ
วิดีโอ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ อ่า ต้องบอกว่าชัดเกินคาดเลยนะ Alldocube นะครับ iplay ห้าสิบ mini Pro นะครับ ชื่อยาวมาก โอ้โห ต้องบอกว่าวิดีโอชัดเกินคาดไปเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้นะว่า Tablet โดยส่วนมากแล้วเนี่ย มันจะไม่เก่งเรื่องของงานกล้องและงานวิดีโอนะครับ แต่ว่าตัวนี้ชัดมาก มุมมองอาจจะแคบนิดนึงนะครับ นี่คือระยะที่กางสุดแขน มา test การเดินดูหน่อยแล้วกันเนาะ นี่คือเปิด อี ไอ เอส แล้วนะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันนะ
ส่วนเรื่องของเวอร์ชัน Android นะครับ รุ่นนี้มาพร้อมกับ Android สิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของ Wi-Fi เนี่ยรองรับได้ สอง ความถี่นะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ Wi-Fi ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ เนี่ยก็สามารถที่จะรองรับได้เช่นเดียวกันครับ ส่วนในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ รุ่นนี้ได้ความจุมาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับอัปเกรดขึ้นมาจากตัว ห้าสิบ มินิตัวธรรมดาอยู่นะ ไอตัวนั้นได้ไปประมาณ สี่พัน กว่ามิลลิแอมป์เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ได้เพิ่มมาเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์เลย ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วนะครับ จะรองรับการชาร์จอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ มาถึงเรื่องของงานลำโพงกันแล้วนะครับ ทุกคนสำหรับรุ่นนี้ลำโพงอาจจะได้มาแค่ หนึ่ง ตัว แต่ว่ารุ่นนี้นะครับในเรื่องของระบบเสียงของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะปรับปรุงคุณภาพของเสียงได้ด้วยนะครับหนึ่งเลยแหละก็คือสามารถที่จะเร่งระดับเสียงของลำโพงเนี่ยให้มันดังกว่าปกติได้นะครับสองก็คือในเรื่องของโหมด Hi-Fi นั่นเองนะครับรุ่นนี้มีโหมด Hi-Fi มาให้ใช้งานด้วยนะครับช่วยทำให้เสียงเนี่ยมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองต้องขออนุญาตช่อง Apple K Channel ด้วยแล้วกันนะครับยืมเพลงเพราะๆมาประกอบคลิปเดี๋ยวเรามาลองฟังกันครับ
หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอ สองคือเพ้อเวลาห่างกัน สามคิดถึงเธอทุกวัน เพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่คืออยากสบตา ส่วนข้อห้าน่ารักสิ้น
ทีนี้เรามาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันหน่อยก็แล้วกัน เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องแล้วกันนะครับ ด้านล่างสุดเลยนะครับ ก็จะมีลำโพงตัวที่หนึ่งนะครับ ก็มีตัวเดียวนั่นแหละ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ย ก็จะมีปุ่ม power นะครับ มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะ ส่วนด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จนั่นเองนะครับ ซึ่งรุ่นนี้พอร์ตของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะ ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงมุมเลยเนี่ยก็จะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า นะครับ ต่อมาก็จะเป็นไมค์สนทนานะครับ แล้วก็จะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนั่นเองนะครับ ซึ่งการใส่ซิมสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นแบบ Hybrid Slot นะ ส่วนอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้ภายในกล่องเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีเยอะทุกคน อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์หัวชาร์จนะครับ ซึ่งสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดอยู่ที่ สิบ วัตต์นะ แล้วก็จะมีสาย ยู เอส บี นะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะครับเป็นแบบ A to C เนาะ ในส่วนของฟิล์มกันรอยเนี่ยเขาติดมาให้บนหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นฟิล์มใสนะ ซึ่งถ้าหากว่าใครสนใจสินค้านะครับ ทุกคนสามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมแปะลิงก์สั่งสินค้าไว้ให้นะครับ รับรองได้เลยว่าสินค้าที่คุณสั่งซื้อเนี่ยจะเป็นสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอนนะครับสำหรับวันนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ